สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีเสือมาฝากนะคะ เสือสวยๆค่ะ สวยๆ สวยๆนี่ค่ะ มีครบใส่ด้วยค่ะเด้อ เสือครบใส่ค่ะ 34ถึง46ค่ะ โอ้ถึง44ค่ะ สวยๆค่ะ ไปอีกตัว ตัวนี้ไซส์เล็ก เอวดีดนะค่ะ เสื้อเอวดีด ผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะ ผ้าฝ้ายเข็นมือ สวยๆค่ะ คอวี สวยๆค่ะ ผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะ สวยค่ะ 3 36 36 44 40 42ค่ะ นี่36 40 42 44ค่ะ 38ก็มี สวยค่ะ คันสิใส่ให้เบิ่งก็คือฮ้อนโพด <laughs> มันฮ้อน ฮ้อนคัก บ่ให้ใส่แล้วเนาะค่ะเนาะ สวยแล้ว เดี๋ยวถ้าใครสนใจได้มาสิใส่ให้เบิ่งอีกที่นึงค่ะ add ไลน์มา add ไลน์มาค่ะ ใครสนใจ add ไลน์มาเด้อค่ะเด้อ ไปเขามาเบิ่งกับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้ากุลพารวยหน่อย เดี๋ยวสิพารวยไปอีก 2-3 มื้อนี่สิพารวยค่ะ อีก 2-3 วันเดี๋ยวจะพารวยไปด้วยกัน เบอร์ add ไลน์ป้าก็คือ 0942797779 ค่ะ 0942797779 ค่ะ เบอร์ add ไลน์ของป้าค่ะใครยังบ่เป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนมาเด้อค่ะเด้อ
เป็นข้าวสุก
เพื่อนมา เดี๋ยวจะยกให้ดู เดี๋ยวจะยกให้ดูอีกรอบใครสนใจทักมาค่ะ อันนี้ แขนสั้นน้ำค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ แบบที่อยู่ในหุ่นเนี่ยค่ะ แบบที่อยู่ในหุ่นนี่ค่ะ แบบเดียวกันกับอยู่ในหุ่นค่ะคนละสีค่ะ แบบเดียวกันค่ะ ผ้าฝ้ายเข็นมือ ผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะ ผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะ แบบเดียวกันที่อยู่ในหุ่นนี่นะคะ แบบเดียวกันค่ะ มีสองสีค่ะ ตัวนี้เบอร์38คือ38 38 44มี44มี38 44แล้วก็42แล้วก็40ค่ะ40 38 40 42 44ค่ะ มีอย่างละหนึ่งตัว ค่ะ สวยๆค่ะใครสนใจทักมาค่ะ สีนี้มี ตัวในหุ่นนี่38นะคะ ตัวในหุ่นนี้38ตัวนี้42ค่ะ ตัวนี้42ค่ะ มีสองตัว สีข้ามมีสองตัวค่ะ สีคราม อันนี้สีกลมค่ะเสียแบบนี้ แบบนี้ก็สวยค่ะ มี อันนี้มี42ค่ะ แบบนี้เป็นกระดุมเป็น นี่นะคะ เป็นกระดุมแบบนี้ค่ะ ใส่เป็นแบบนี้นะคะ สวยๆค่ะ สีกรมค่ะ มี42กับ44อย่างละ1ตัว มี42กับ44อย่างละ1ตัวค่ะ สีกรมค่ะ ผ้าฝ้ายเข็นมือ ค่ะ ผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะ อันนี้ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่หมักโคลนค่ะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ ย้อมครามค่ะ นี้34อันนี้มีครบไซส์ค่ะ ครบไซส์เด้อค่ะเด้อ ครบไซส์ค่ะ ใครสนใจทักมาได้ค่ะ สวยค่ะ แขน เขาเรียกว่าแขนอย่างนี้
แขนต่อ
ฮะ
แขนต่อเกยจีบ
แขนต่อเกยจีบ <laughs> มันมีหลายแขนเนาะ แขนกระดิ่ง แขนอิหยังก็ว่าไปเนาะ แขนต่อเกยจีบค่ะ <laughs> หลายทรงเลยจนจำบ่ได้ ว่าทรงหยังเป็นทรงหยัง เสื้อก็ได้ วนให้อีกรอบนึงค่ะ วนให้อีกรอบนึงนะคะเด้อ อาคลิปนี้ก็สิมีแต่เสื้อตามเท่านี้นะคะ มีเสื้อสวยๆค่ะ เสื้อสวยๆค่ะ ถ่ายคลิปโดนบ่ได้ค่ะ โทรศัพท์ฮ้อน <laughs> ลูกค้าก็ฮู้ฮู้ <laughs> โทรศัพท์มันฮ้อน ลูกค้าฮู้ คือถ่ายคลิปสั้นแล้วซั่น <laughs> ถ่ายคลิปโดนบ่ได้ โทรศัพท์มันฮ้อน <laughs> อันนี้แขนสั้น แขนสั้นค่ะ แขนสั้น ใครสนใจทักมาได้ค่ะ คลิปละ10 นาทีก็ได้ อันนี้ แขนสั้นสีกลม สีกลมนะคะเด้อ สีกลม สีกลม สีข้ามนั่นแหละค่ะ สวยๆค่ะ คลิปนี้เท่านี้เด้อค่ะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้ก็ฮ้อนเว่อร์ๆแล้วเดะนี่